อ่าวุ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครับ ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ เป็นวุ้น ใบเตยนะครับ นี่ครับข้างล่าง อุ้ยหล่นหล่น นี่ครับ คั้นเองนะครับ หล่นอีกแล้ว คั้นเองครับ วันนี้ใบเตยข้างล่าง ข้างบนก็เป็นกะทิ เหมือนที่เราซื้อกินในรถแมงนะครับ ในรถที่เขาขายแมลงทอด มันจะมีแบบนี้ ผมชิมดูนะครับ นะครับ โอ้ย หล่น ก็ จะได้อยู่ครับ แต่ในรถที่เขาขายแพงมันจะหวานกว่านี้ เพราะนี่ใส่น้ำตาลน้อยกว่า ไม่งั้นหวานมาก พอดีพอดี นี่ครับ วุ้นกะทิ กะทิใช้กะทิ แล้วก็ใช้ผงวุ้น ใบเตยใช้ใบเตย ทำเป็นน้ำเอาไปต้มครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ